วันนี้อากาศดีจริงๆ
โอ้แซมมี่ขอบใจสำหรับขนมนะ คุกกี้นี่อร่อยมากเลย
ใช่ นี่สูตรโปรดฉันเลยล่ะ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเบลช่วยด้วย จัสมินช่วยฉันด้วยเบลกลายเป็นองค์หญิงกระดาษไปแล้ว ปีศาจเล่นงานเราเหรอ เกิดอะไรขึ้นออโรราเอเรียลข้าแต่เขาที่บิดาบาช่วยด้วย
แซมมี่เสียงอะไรน่ะ เสียงดังเอะอะไปหมดเลย
ตุ๊กตาแสนสวยฉันถูกสาปกลายเป็นกระดาษไปหมดแล้วดูเอาเองเถอะ
สงสัยพวกเธอคงรู้ว่าฉันเตรียมชุดกระดาษใหม่ๆเอาไว้ก็เลยอยากลองใส่ดูละมั้ง
ชุดกระดาษแฟชั่นโชว์เหรอว้าวงั้นฉันเอาด้วย มากันแล้วเหรอครับทุกคนลองดูตู้เสื้อผ้าที่งดงามนี่สิ และก็นี่ด้วยที่มี <laughs> สูนั่นหุ่นสำหรับวิกผมเหรอ
ใช่จ้าเราจะมีตู้3ตู้สำหรับทุกไอเดียของเราเลย ไงคะทุกคน
แล้วเครื่องหมายคำถามข้างบนนั้นอะไรน่ะ
ก็เพราะว่า วันนี้เราจะมีวงล้อเสี่ยงทายนั่นเอง ผู้เข้าร่วมทุกคนจะได้เสี่ยงโชคด้วยการหมุนวงล้อเพื่อที่จะได้ เลือกชุดและเครื่องประดับที่จะได้สวมใส่ ฟังดูเจ๋งใช่ไหมล่ะ
โอ้ตาเถนตกกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ว่าแต่ชุดทั้งหมดอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในกล่องนี้แล้วจ้า แต่ฉันจำวิธีเปิดมันไม่ได้นะสิ
แฮ่แค่นี้จิบจิบโอมเพียงบอกว่าโอมเพียงไงเฮ้เปิดสิ
เดี๋ยวทีนี้ลองใหม่
ในนามของพระราชาจงเปิดออกฮ่าฮ่าสมบัติของข้า
ดูสิในนี้มีของสวยๆเพียบเลย ฉันก็มีเสื้อแบบนี้ด้วย
พระราชาต้องเป็นคนแรกที่ได้ชมของสวยๆงามๆใช่ไหม ฮะ
ฝ่าบาทพระองค์กำลังรบกวนขั้นตอนนะเพคะ
สามเหานะเอ้า เกิดอะไรขึ้นฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
ฉันเข้าใจแล้วล่ะทุกคนเพราะมงกุฎนี้เองทำให้แซมทำตัวแปลกๆองค์หญิงของเรารอไม่ไหวแล้วแต่เวลาสวมเสื้อผ้าทั้งหมดให้พวกเธอแล้วล่ะ
สาวๆใจเย็นๆฉันห้ามไม่ไหวแล้วเริ่มที่ใครก่อนละสู้เรียงตามตัวอักษรก็แล้วกันชื่อฉันขึ้นด้วยตัว A ฉันก็ขึ้นต้นด้วย A นะและ mermaid ก็ขึ้นต้นด้วย M ต่างหาก
อย่าทะเลาะกันมาหาทางออกกันเถอะ โพคาฮอนทัส
แบบนี้ตลอดเลยฟิวดีนะที่มงกุฎวิเศษช่วยไว้เอาล่ะมาเริ่มหมุนกันเลยดีไหม และเธอก็ได้ เพชรแสนน่ารัก
โอ้ล่ะล่ะการแปลงโฉมจะขาดมองสิเออแซมไปไม่ได้
สวยจริงๆฉันอยากลองทั้งหมดเลย ไหนๆก็แปลงโฉมให้เธอแล้วก็มาทำให้เสร็จกันเถอะ
ให้ผมช่วยนะคุณผู้หญิง เอาล่ะ อ่าฮะ ตัวเลือกนี้ต้อง perfect แน่
มาลองกันเถอะ นี่ไงจ๊ะ กระโปรงนี้ดูดีมากเลย และแจ็คเก็ตแนวสปอร์ตนี่ก็แจ่มสุดๆ ทีนี้เราต้องเลือกรองเท้าให้เข้ากัน ทาดา รู้แล้วว่าต้องเลือกคู่ไหน
โอ้โห รองเท้าแบบนี้กำลัง in trend เลยนะ แล้วก็กระเป๋าด้วย
สุดยอด ทีนี้เรามาจัดการกับผมของเธอกัน ตู้ใบที่3อยู่ไหนล่ะ อยู่นี่เอง
ฉันไม่เข้าใจเลย ผมทรงไหนถึงจะสอดคล้องกับสัญลักษณ์ของเราล่ะ
ฉันว่าเราต้องลองดูเอาเองนะ
ฮะ เฮ้ทำอะไรของเธอ ฉันน่ะ perfect อยู่แล้ว
โอเค ไหนดูซิ อันนี้ไม่ได้ นี่ก็ไม่ แล้วถ้า นี่แหละใช่เลย เรียบร้อย ลุคแรกเสร็จแล้ว โพคาฮอนทัสเธอดูดีมากเลยจ้า
เรายังมีการแปลงโฉมเจ๋งๆรออยู่อีก รอชมนะครับ ตะเถนตก สู้เลือกใครต่อดีล่ะ พวกเธอรอกันอยู่นะ
ไม่ต้องตกใจ ฉันมีทางออกแล้ว เราจะหมุนวงล้อเลือกคนถัดไปจ้า
เสือ หมายถึงเจ้าราชา ถ้างั้นคนถัดไปที่ถูกเลือกก็คือ
องค์หญิงจัสมิน ไปดูที่ตู้เสื้อผ้ากันเถอะจ้า พร้อมหรือยัง มาเลือกลุคใหม่กันเลย <gasps> ชุดเดรสยีน
พนันว่ามันใส่ขี่พรมได้สบายกว่ากางเกงผ้าชิฟฟ่อนตัวเก่าของเธอแน่
ฉันรู้สึกว่าเธอจะได้วิธีใหม่ในการเคลื่อนที่ให้เร็วขึ้นล่ะ <laughs> แล้วก็ ฉันพูดว่าอะไรนะ <laughs> นี่ไงรองเท้าสเก็ตคู่ใหม่ของเธอจ้า แล้วเราก็ขาดกระเป๋าไม่ได้
โอ้ ดูสิซูซี่ราชาอยากช่วยจัสมินทำผมเองล่ะ
ฉันว่าเขาไม่อยากให้มันดูต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ แต่เราก็อยากเพิ่มอะไรเก๋ๆลงไป และนี่ก็คือองค์หญิงหมายเลข2ในลุคใหม่ เป็นไงบ้างจ๊ะจัสมิน love เลยล่ะ <laughs>
โอ้เจ้าพรหมจำฉันไม่ได้ ฉันจะหล่นแล้ว มูหลานเธอช่วยชีวิตฉัน สู้งั้นให้เธอเป็นคนถัดไปนะ
ใช่จ้ะ เธอควรได้รับรางวัล ไปกันเลย นี่คำใบ้เธอจ้ะองค์หญิง และเช่นเคย ก่อนอื่นเราต้องเอาลุคเก่าออกไปก่อน มาดูกัน อะไรเนี่ย แต่ในคอลเลกชันนี้ไม่มีหางนี่นา
โอ้เอเรียลเธอโยนของของเธอไปเรื่อยอีกแล้วเหรอ
ลุคนี้เหมาะสำหรับไปดินเนอร์ในร้านอาหารหรูเลย หวังว่าคราวนี้จะไม่สับสนกับรองเท้านะ ไม่ ทุกอย่างโอเคดี รองเท้าส้นสูงมังกรสุด perfect
แล้วนี่ก็กระเป๋าเข้าชุด แต่คงใส่อะไรไม่ได้นอกจากลิปสติกนะ
อยากให้เธอห่ออาหารกลับมาด้วยได้ไงจ๊ะ <laughs>
ฉันชอบเวลาที่เธอไปเดทกับพี่สุชาติแล้วห่ออาหารกลับมาด้วยแน่
ไหนดูซิ ทุกอย่างดูน่าสนใจมาก เธอคิดว่าไงบ้างมู่หลาน ไม่อ่ะ แล้วนี้ละจ๊ะ <laughs> ฉันล้อเล่นน่ะ ผมทรงนี้เหมาะกับสไตล์ของเธอเลย ฮิป
โอ้แม่เจ้า นี่สิถึงจะเรียกว่าการแปลงโฉมของจริง สุดยอด เพื่อนๆชอบไหมครับ ถ้างั้นก็กดไลค์และอย่าเพิ่งไปไหนนะ เราจะหมุนวงล้อกันต่อ และคราวนี้คำใบ้ที่ได้ก็คือ
เดี๋ยวจ้ะแซมมี่ แล้วใครคือนางแบบคนถัดไปล่ะ
โอ้ <laughs> ลืมสนิทเลย ฉันเตรียมคำใบ้ไว้แล้ว
โอ้ฉันรู้แล้วว่าใคร มาดูคล้ายชิปเพื่อนของเบลเลย น่าสนใจจัง ดูเหมือนผ้าลายสก๊อตเลย ดูสีต่อไปเป็นอะไร
ฉันจะจัดการชุดเดรสให้เธอเองนะ
สุภาพบุรุษจริงๆ ไหนดูซิว่าตู้เสื้อผ้าจะมีอะไรให้เราบ้าง โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่นะ ดูสิทุกคนเละหมดเลย แบบนี้คงไม่ work แน่ๆ
ไม่นะ อย่าร้องไห้ทุกอย่างจะต้องโอเค แซมยอดนักประดิษฐ์จะจัดการให้เดี๋ยวนี้ โอเค ฉันต้องใช้ประแจ
ประแจ
อ่าฮะ หวี
หวี
คุกกี้
คุกกี้ เฮ้ทำไมต้องใช้คุกกี้ด้วยล่ะ
ก็ฉันหิวนะเซเรียบร้อยแล้วเซ
ไหนดูสิ สุดยอดเลย ขอบใจนะแซมี่ และนี่ก็คือลุคที่ perfect องค์หญิงเลิศมากเลยจ้า ตอนนี้ฉันกลัวที่จะเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าแล้วสิวิว
ใจเย็น แซมนักประดิษฐ์รู้ว่าต้องทำยังไงนะ
ฉันว่าเขารู้ทุกเรื่องแหละค่ะ ต้องแบบนี้สิ สไตล์โปรดของฉันเลย ทีนี้ก็กระเป๋า โอ้โหเจ้าหมาน้อยน่ารักมาหาเจ้าของเร็ว เบลจะมัดผมแกละแสนซน แบบนี้ และลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เหมาะสำหรับไปเดินเล่นเลย
สู้เราเหลือองค์หญิงอีกสองคนแต่ไม่มีใครอยากเป็นคนสุดท้ายเลย
งั้นเราก็ไม่มีทางเลือก นอกจากแต่งตัวให้พร้อมกันทั้งคู่เลย หัวใจคือคำใบ้ของแอเรียล และไอศครีมก็เป็นของออโรรา เยี่ยมเลย มีไอศครีมบนเสื้อนี้ด้วย เอาไปเลยจ้า และกางเกงขาสั้นน่ารักตัวนี้ด้วย แอเรียลเธอมีหางด้วย เดี๋ยวเราจัดการให้นะฮึบ เอาละเรียบร้อย วันนี้เธอได้เซ็ตสีชมพูสุด in trend เจ๋งไปเลย
โทษนะเธออยากไปเดทกับเมือกไหม
โอเค ต่อไป มาจัดการกับทรงผมกันเถอะ
แปลกจัง ผมแดงน่าจะเป็นของแอเรียล แต่นี่กลับบอกว่าเป็นของออโรรา
ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็คงต้องทำตามนั้น ออโรราเธอชอบไหมจ๊ะ เหมือนเธอได้ลุคใหม่สุดขั้วเลย แอเรียล
และทีนี้ก็รองเท้า โอ้ฉันคงพลาดไปสินะ ไม่มีใครสังเกตหรอกมั้ง
จากคำใบ้บอกว่านี่เป็นกระเป๋าของแอเรียล เก๋มาก ฉันอยากได้บ้างจัง <laughs> และรองเท้าแบบนี้กำลังอินเทรนด์เลย มาดูคำใบ้หน่อยสิ เดี๋ยวนะ มีอะไรใหม่ด้วย
โทษทีนะซูไอศครีมเป็นของฉันเอง ฉันชอบมากเลย
โอ้ <laughs> งั้นเราก็สลับกันนะสิ แต่เราจัดการได้ง่ายๆ องค์หญิงทุกคนได้ลุคใหม่ของตัวเองแล้ว ทุกคนอยากเห็นกันหรือยังคะ งั้นไปกันเลย ลุคนี้เหมาะกับเธอเหมือนกัน ลองรองเท้าสเก็ตนี้สิจ๊ะ เอ้าฉันชอบเวลาที่เราสามารถ mix and match ทุกอย่างได้ <laughs> ยอดไปเลย เล่นกับพวกเธอนี่สนุกจัง แต่แซมมี่หายไปไหนแล้วเนี่ย
แบบนั่นแหละใส่ถ้วยลงไปด้วย ตรงนี้
แซมมี่
เอ้าคิดถึงฉันเหรอ ฉันคิดว่าตุ๊กตากระดาษ ก็ควรมีชุดน้ำชากระดาษด้วยนะ
งั้นเธอก็กินเค้กกระดาษนี้ได้นะเอาเลย
ฮะเค้กกระดาษงั้นเหรอ ฉันไม่ทันคิดเลย
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะทุกคน ช่วยกดไลค์ถ้าคุณชอบตุ๊กตากระดาษเหมือนกัน
และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายครับ